รู้จัก Thai NVDR เขาเป็นใคร ทำไมถือหุ้นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์หลายบริษัท เพื่อนๆที่เป็นนักลงทุนอาจจะเคยสงสัยว่าทำไมเวลาเปิดดูรายชื่อผู้ถือหุ้นใหญ่ของหุ้นหลายตัว ก็มักจะเห็นชื่อบริษัท Thai NVDR จำกัดอยู่เสมอเลย บริษัทนี้เป็นใคร ทำไมมีเงินเยอะจัง นักธุรกิจจะพาไปทำความรู้จักเขาด้วยกัน จริงๆ แล้วเนี่ย NVDR ไม่ใช่บริษัทของใครคนใดคนหนึ่งหรอกนะ แต่เป็นบริษัทที่ตั้งมาเพื่อรวบรวมเงินของนักลงทุนต่างชาติ เพราะตลาดหุ้นไทยมีกฎเกณฑ์ว่ารวมชาวต่างชาติทั้งหมดต้องถือหุ้นไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของหุ้นตัวใดตัวหนึ่ง นั่นทำให้หุ้นบางตัวที่มีปริมาณนักลงทุนต่างชาติเต็มโควต้าแล้ว จะไม่สามารถมีนักลงทุนต่างชาติเข้ามาถือเพิ่มได้อีก แต่ถ้านักลงทุนต่างชาติสนใจหุ้นของบริษัทนี้จริงๆเพราะคาดหวังผลตอบแทนจากหุ้น หรือเชื่อว่าราคาหุ้นจะวิ่งขึ้นไปได้ดี ก็มีทางเลือกที่เรียกว่า NVDR ซึ่งย่อมาจาก Non-Voting Depository Receipt หรือแปลว่าใบสำคัญแสดงสิทธิ์ในผลประโยชน์ที่เกิดจากหลักทรัพย์อ้างอิงไทย โอ้ยยาวจังเลย ซึ่งตราสารนี้จะมีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์จากหุ้นตัวที่ซื้อไป เหมือนกับการซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ทุกประการ เช่น ได้รับเงินปันผลกำไรจากส่วนต่างราคา หรือ Capital Gain และสิทธิ์ในการซื้อหุ้นเพิ่มทุน แต่จะไม่ได้เพียงอย่างเดียวคือ สิทธิการออกเสียงในที่ประชุมผู้ถือหุ้นนั่นเอง โดยบริษัท Thai NVDR จำกัด เป็นบริษัทที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เป็นคนจัดตั้งขึ้น จะทำหน้าที่เป็นผู้รับเงินจากนักลงทุนชาวต่างชาติ และออกตราสาร NVDR ให้กับนักลงทุน และบริษัทก็จะเข้าไปถือหุ้นในบริษัทนั้นแทนชาวต่างชาติ ยิ่งนักลงทุนต่างชาติสนใจลงทุนหุ้นตัวใดตัวหนึ่งมากๆ บริษัท Thai NVDR จำกัดก็จะเข้าไปถือหุ้นตัวนั้นเยอะเป็นพิเศษ เห็นอย่างนี้แล้วนาก็อยากให้บริษัทของตัวเองมี Thai NVDR มาถือเยอะๆบ้าง แต่ติดอยู่อย่างเดียว คือบริษัทของนาคยังไม่พร้อมเข้าตลาดหลักทรัพย์เลย